การหย่าร้างในประเทศไทยนั้นไม่ง่ายเหมือนการเซ็นชื่อบนบรรทัดจุดไข่ปลาในประเทศไทยมี2วิธีในการหย่าร้าง การหย่าร้างโดยความยินยอมหรือการหย่าร้างทางศาลกระบวนการที่คุณเลือกจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการเช่นว่าคุณและคู่สมรสของคุณเห็นด้วยกับเงื่อนไขการหย่าร้างหรือไม่ว่าคุณมีข้อตกลงก่อนสมรสหรือไม่ว่าคุณมีบุตรด้วยกันหรือไม่และกฎหมายของประเทศบ้านเกิดของคุณมีผลต่อกระบวนการหย่าร้างหรือไม่ หากคุณกำลังพิจารณาหย่าร้างในประเทศไทยเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำคือขอคำแนะนำทางกฎหมายจากทนายความเชี่ยวชาญด้านการหย่าร้างทนายความสามารถช่วยให้คุณเข้าใจกระบวนการหย่าร้างและปกป้องสิทธิ์ของคุณ การหย่าร้างด้วยความยินยอมเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดในการหย่าสามารถทำได้ที่อำเภอคู่สมรสทั้งสองฝ่ายต้องเห็นด้วยกับเงื่อนไขการหย่าและต้องลงนามในข้อตกลงการหย่าร้างข้อตกลงการหย่าร้างโดยทั่วไปจะกล่าวถึงข้อตกลงต่างๆเช่นการดูแลบุตรค่าเลี้ยงดูและการแบ่งปันทรัพย์สิน หากคุณมีลูกด้วยกันการดูแลบุตรเป็นอีกประเด็นสำคัญที่คุณจะต้องแก้ไขศาลไทยจะพิจารณาผลประโยชน์สูงสุดของเด็กเสมอเมื่อตัดสินใจเกี่ยวกับการดูแลบุตร โดยทั่วไปศาลไทยมักจะให้สิทธิปกครองบุตรร่วมกันแก่บิดามารดาซึ่งหมายความว่าทั้งสองฝ่ายจะมีสิทธิในเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตรร่วมกันเช่นการศึกษาการดูแลสุขภาพและศาสนาอย่างไรก็ตามศาลอาจตัดสินให้สิทธิในการดูแลบุตรเพียงฝ่ายเดียวแก่ผู้ปกครองเพียงฝ่ายเดียวหากเชื่อว่าเป็นผลประโยชน์สูงสุดของเด็ก ศาลจะพิจารณาถึงสถานที่ที่เด็กจะอาศัยอยู่ด้วยเมื่อตัดสินใจเกี่ยวกับการดูแลบุตรหากพ่อแม่ไม่สามารถตกลงกันได้ว่าเด็กจะ อาศัยอยู่ที่ใดศาลจะตัดสินใจโดยพิจารณาจากสิ่งที่เชื่อว่าเป็นผลประโยชน์สูงสุดของเด็ก สุดท้ายศาลอาจสั่งให้ผู้ปกครองฝ่ายหนึ่งจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรแก่ผู้ปกครองอีกฝ่ายหนึ่งจำนวนเงินค่าเลี้ยงดูบุตรจะถูกกำหนดโดยศาลโดยพิจารณาจากความต้องการของเด็กและสถานะทางการเงินของผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย การแบ่งทรัพย์สินในประเทศไทยเป็นไปตามหลักสินสมรสซึ่งหมายความว่าทรัพย์สินใดๆที่ได้มาระหว่างการสมรสจะถูกแบ่งเท่าๆกันอย่างไรก็ตามทรัพย์สินใดๆที่คุณมีก่อนการสมรสจะยังคงเป็นของคุณ การแบ่งสินสมรสในประเทศไทยเป็นไปตามหลักสินสมรสตามกฎหมายแล้วต้องแบ่งเท่าๆกันอย่างไรก็ตามทรัพย์สินใดๆที่คุณมีก่อนสมรสจะเป็นของคุณ หากคุณกำลังพิจารณาที่จะหย่าร้างในประเทศไทยเราขอแนะนำให้คุณติดต่อเราที่ ThaiLawOnline เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับขั้นตอนที่เราสามารถช่วยคุณได้เราให้คำปรึกษาออนไลน์เพื่อให้คุณสามารถถามคำถามที่คุณมีเราจะได้ประเมินปัญหาของคุณได้อย่างถูกต้อง เรามีทีมกฎหมายที่ยอดเยี่ยมและสามารถช่วยให้คุณหย่าในประเทศไทยได้โดยราบรื่นติดต่อเราวันนี้เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมว่าเราจะช่วยคุณเรื่องการหย่าร้างในประเทศไทยได้อย่างไร